สวัสดีค่ะทุกท่านจ้าไปแล้วค่ะเอาไปเก็บแล้วรอบหนึ่งทีนี้ ไปเปลี่ยนถุงมา วิ่งเข้าป่ามาอีกรอบหนึ่ง <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกลงมานะจ๊ะทุกท่านเดี๋ยวตาหาก่อน หาดูเห็ด <laughs> ถ้าฝนตกมานะมันจะเดินไม่ค่อยสนุกเนาะแต่ก็ถามว่าเข้าไหมเวลาฝนตกก็เข้านะคะ เออ วันนี้เราไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะเป้าหมายเนาะแต่ว่า เมื่อคลิปที่แล้วเราเดินไปนู่นเลยค่ะไปเจอเห็ด วงเห็ดหวานเนาะเจ๊ก็หาดูนะยังไม่เห็นเลยนะ หาดูเห็ด แต่ไม่เห็นมีเลยนี่ เวิ้งมุ้งมื้อนี้เอา มุ้งมาด้วยจ้ะ <laughs> มุ้งมุ้งกันอ่า เอ่อกันอะไรนะ กันแมงวันกันยุงนะจ๊ะ โหธรรมชาติอะสวยมาก วันนี้ร้อนนะคะ แต่ก็บ่เป็นอย่าง เดี๋ยวเราก็ เอ่อเดินไปอยู่ข้างบนภูเขานิดนึงให้ลมมันโกรกเนาะมันก็ช่วยได้นะคะทุกท่านจ้ะไปเราไม่เยอะกันนะเราไม่พูดเยอะละเดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดกันต่อตรงนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะทุกท่านนี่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  นี่เลยจ้านี่เลยจ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยสวยจังเลยอันนี้นะจ๊ะ โอ้ยสวยจัง สวยจังเลยนะจ๊ะอันนี้มันเป็นเห็ดอะไรเนาะ เออเป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะทุกท่านจ้ะ นี่เลยจ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้า เพีย โอ้ยใส่ถุงมา เอาถุงมาใส่เนาะเละแน่ๆเลยอันเนี้ย ตะกร้า รอบนั้นตะกร้าเต็มไปแล้วเอาไปไว้ที่รถแล้วจ้าโอ้ยสวยหรือเปล่าเนาะ อือโอ้ย ว้ายคือบงงามแม่ฮือโอ้ยแต่ว่าได้ต้นอยู่ เดี๋ยวเจ๊ขอเอาต้นไปจ้ะ ต้นมันแข็งแข็งเนาะ เอาหมวกไว้ เอาหมวกไว้จ้ะ เออเห็ดอันนี้เจ๊จะไม่เจ๊ก็จะไม่ผ่าเขาไว้นะคะเพราะว่า มันจะดำนะคะ เดี๋ยวเนาะ หลายหลายท่านบอกว่ายังไม่เคยกินเห็ดขาลายนะคะแต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวเจ๊จะตัดขาแค่ตรงนี้เอาไว้อะค่ะ แล้วถ้าที่มันดำๆเดี๋ยวเราไปขูดกันอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ดำแน่ๆค่ะทุกท่านจะสังเกตดูเนาะ ตอนนี้ขาวแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งมันก็จะเป็นดำๆฟ้าๆนะคะอู้สวยมากเลยจ้ะ อู้สวย อุ้ยแมงอันนี้มาตกใจหมดเลย สวยค่ะสวย เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ใครไม่กินเจ๊กินเด้อจ้า ดูหมวก โอ้โถ โอ้ยสวยจริงๆดู ดูหมวกเพิ่นแน่นั่นเบิ่งหมวกเพิ่นน่ะ แต่มันบานเนาะ ถ้ามันบานอย่างเงี้ยเจ๊จะเอาไปไหมอ่ะ ดอกเนาะโอ้เอาไปดูก่อนสิ ดูนะจ๊ะโอ้ย โอ้ยเพิ่นล่มเนาะ โอ้โอ้โหอันนี้อันนี้ยาวมากทุกท่านจ๊ะเดี๋ยวเจ๊จะหัก อืออุ้ยหักเลยบาทนี้ งึดหลาย มีดอยู่ใสเนาะคอยกระไดเนาะ มันมีเพียงดินกัดเขาอะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถือมีดมาก่อนเด้อเออเปิดมีดก่อน เออ เออตัดไว้นี่เลยค่ะ ไม่เสียดายอะค่ะ เพราะมันมีเพียงดินอยู่ อ่ะเก็บไว้นี่ค่ะ พี่เด้อนะ ดอกนี้บานมากเลย งามบ่โนอ่ะอือ โอ้ยแม่ มันบานหมดแล้วอ่ะทุกท่านจ๋า อือเอาแต่ขาไป ว้ายข้างในไม่สวยแล้วจ้าโอ้ยขอโทษด้วยจ้า <laughs> ตั้งไว้นี่แหละคืนจ้ะ หาแต่ดอกตุมๆจ้ะ โอ้ยเนาะงึดหลายไหม เออ อุ้ย ดอกมันแก่แล้วอะทุกท่านหัวมันก็กรุบดีนะ โอ้ยใส่ถุงใส่ถุงจ้ะ ปัดติโททุกท่าน ไปทางนี้จ้ะ โอ้ย เคลื่อนกล้อง เร็วไปต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ นี่ ดอกนี้สวยมากแต่ดอกนู้นมันใหญ่ ดอกนู้นมันใหญ่ไม่เอาจ้ะเอาดอกนี้ เอาดอกนี้จ้ะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะนี่ björksopp นะ björksopp ภาษาสวีเดนนะคะ แต่ björk มันแปลอะไรเนาะมันเป็นเอ่อเกี่ยวกับ เอ่อต้นสนนะคะทุกท่านเนี่ย björksopp นะ มันเป็นต้นสนน่ะเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ björksopp björksopp เนาะเดี๋ยวเจ๊จะเขียนชื่อไว้ให้เนาะ นี่ใครไม่กินอ่ะเจ๊กินนะจ๊ะทุกท่าน เจ๊ก็ต้องตัด ขาเอาไว้นี่ก่อนจ้ะ เอาไว้ ที่ป่าเนาะแต่เดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นสี น้ำเงินเนาะอย่างที่บอกเนาะ นี่ค่ะก็จะเอา <laughs> โหแบบ มันแข็งมากทุกท่านจ๋ามันแข็งสุดๆเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่นั่น อุ้ยเนาะ คักหลาย งามสุดๆจ้า โอ้ยทุกท่านจ๋าเดี๋ยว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  อันนี้เก็บยากมากเลย โอ้ยเก็บยากจ้าอันนี้จ้า เก็บยากหลายอันนี้ไหม เอาถึงหน้าเห็ดหน้าผลไม้ ของเจ้พาเพลินก็สิ มีคลิปเห็ดลงนะจ๊ะรัวๆไป อือหือ เบิ่งแน่นะหัวแม่ อุ้ย ปัดขยะออกแน่นั่น ไม่ต้องตกใจนะทุกท่านเวลาเราทำแบบนี้ไปแล้วมันจะ กลายเป็นสีน้ำเงินเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดามากตัวเนี้ยขาว แต่เดี๋ยวสักพักจะกลายสีนะคะเดี๋ยวเจ๊จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะนี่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 เดี๋ยวเราไปเก็บ รวมกันค่ะ อือหือ เบิ่งแน่น่ะอุ้ยนั่น อุ้ยตรงนี้อีก อืม โอ้ยอันนี้แก่แล้วไม่เอานะจ๊ะโอ้ยแก่ โอ้ยหัวหลุดเลยบัดนี้โอ้ยบ่ได้เอาไปดอกค่ะอันนี้หัวหลุด งึดหลาย หัวหลุดเด้อค่ะ <laughs> ไซส์อันนี้ได้บ่อุ้ยอันนี้คือสิได้อยู่ ได้อยู่ ดอกยังแข็งแข็งอยู่เลยจ้ะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ไปดูตรงนี้จ้ะไซส์ละบาดนี้ หายไปไหนแล้ว โอ้นี่นี่นี่ โอ้จะได้หรือเปล่าน้องอันนี้ ได้บ่เนาะว้ายได้อยู่ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ค่ะเอาใส่ถุงค่ะ นี่ค่ะ อย่างที่บอกนะเก็บเห็ดอะเอาถุงมาใส่มันไม่ค่อยดีเลยอะ บ่มั่นจ้ะ <laughs> แอบดูในถุงได้เยอะอยู่แล้วนะคะ โอ้ยได้เห็ดผึ้ง หนึ่งอัน <laughs> โอ้ยเดินอยู่ตั้งนานเพิ่งเห็นเห็ดผึ้งนะจ๊ะพี่น้องจ้าสวยงามจ้า อืมดอกเล็กนิดเดียวจ้า ดู โอ้ย เอาไปใส่ถุง เพียโอ้จะได้ครึ่งถุงแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย เน่าแล้วจ้า เน่าเน่าเน่าเดี๋ยวมาดูดอกนี้ นี่ดอกนี้ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นเลยนะจ๊ะนี่ นี่ โอ้ย หญ้าบังหญ้าบังไว้นะจ๊ะ อุ้ยเนาะ งามขนาดจ้ะ อืม ปิดเอาไว้อย่างเน้นๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซ่อนไว้ในนี้ <laughs> ซ่อนไว้คือเก่าจ้า งามจ้ะ ดูสวยมากเลยจ้ะ สวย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  โอ้ย เก็บลำบากมากเลยจ้าอืม อืมอุ้ยโอ้ย ว้ายทำไมมันเขียวอย่างเงี้ย โอ้ยสวยแต่รูปอืม เก็บไว้คืนจ้า อืม อืม งามค่ะ อืม ดูค่ะทุกท่าน <laughs> ใหญ่มากเนาะเดี๋ยวหาดูซิมีลูกหรือเปล่า นี่ มันแก่แล้วจ้ะทุกท่านจ้ะใหญ่มาก ไซส์ละเบิ้งแน่ ไม่มี ข้างๆไม่มีเลยจ้ะ โอ้ยได้หรือเปล่าเนาะ โอ้โหอะไรกัดก็ไม่รู้อะ ดูอะไรกัดไม่รู้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวลองดูเนาะไม่รู้จะได้หรือเปล่าโอ้ยคุณเพียงดินขา ดู <laughs> เออตัดทิ้งตรงนี้ไปเลยเออ โอ้ได้นิดเดียว <laughs> โอ้ยหงึดหลายเนาะ คือกัดหลายแท้เนาะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะโอ้ยมีลูกนี้ด้วย ลูกอันเล็กๆนี่ค่ะ โอ้ยไปเก็บดอกนี้อีกอันนึงเสร็จแล้วก็ จะขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ปลอดภัยจากโรคภัยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวยอีกแล้วจ้า สวัสดีนะคะ ทางออกกลับบ้านนะจ๊ะ เจอนางเอกสามนางนี้ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ ได้หมดไหมอ่ะเออ โอ้โหสวยจ้ะพี่น้องจ้ะ งามหลาย งามหลายจ้ะอันนี้สวยบ่ โอ้ยเอาแต่ขาไปจ้า เอาดอกไว้ <laughs> นางงามสามขานะจ๊ะ ดูค่ะทุกท่านจ้ะสวยงามอร่ามตามากเลย โอ้ยเนาะ โอ้ยหักเลย <laughs> หักหักหัก หักนะจ๊ะหัก แต่ดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเจ๊ไม่เอาหรอกเนี่ยค่ะ เอาแต่ดอกน้อยๆเนาะ เดี๋ยวไปดูสองดอกนั้นได้หรือเปล่าเนาะ โอ้ย อืม ใส่ถุงค่ะทุกคนค่ะอ่ะ วันนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ